ไปเนาะ อ่ะพี่เอ๋ครับหลายคนตะลึงในความสวยที่แบบไม่เปลี่ยนเลย
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่แบบเป็นนางเอกสตาร์ไปเลยนี่คือเราสตาร์ไว้จริงไหมพี่เอ๋นะ
ใจมะ มันยุคนี้แล้วเนาะ
อ๋อ
ไม่สตาร์ฟก็ไม่ได้มันต้องสู้น้องๆสู้เด็กๆให้ได้ใช่ไหมคะความสวยเป็นเรื่องที่ผู้หญิงต้องอย่าหยุด
อืม อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะก็ต้อง ยุคที่พี่เล่นปลาบู่ทองเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วมันไม่มีการศัลยกรรม
โอ้ บรรยากาศ
มันไม่มีศัลยกรรมเรื่องเดียวในยุคนั้นก็คือการทำฟันเนาะ
โอ้
ค่ะต้องดัดฟันจัดฟันนั่นคือมีแค่นั้นจริงๆค่ะไม่มีเสริมแต่ยุคนี้คือ
ทุกอย่าง
ใช่ค่ะแล้วพอมาเจอเด็กๆ เด็กเดี๋ยวนี้สวยเนาะสวยปีใช่เป๊ะมากจึ้งมากผิวพรรณแบบดีมากก็ทำให้ตัวเองต้องคิดว่าเฮ้ยถ้าเราอยากอยู่ตรงนี้ยังอยากจะอยู่เราต้อง
เป๊ะเป๊ะ
นิดนึงค่ะพี่โชคดีที่พี่ได้เข้ามาที่เซนจูรี่ค่ะพี่ได้เข้ามาที่คุณหมอนกอันนี้ก็เลยได้เปลี่ยนลุคตัวเองเปลี่ยนไปเยอะมากค่ะเปลี่ยนไปเยอะมากขนาดตัวเองยังมองว่าตัวเองเปลี่ยนไปเยอะมากเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นด้วยรู้สึกแบบ
ดีขึ้นเออ
ใช่มั่นใจขึ้นเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หน้าเด็กลงใช่
เวลาไปคุยกับน้องๆในกองลูกๆรุ่นลูกละในกองเงี้ยมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรุ่นเดียวกัน
อ๋อ
ฉันยังไม่แก่นะฉันรุ่นเดียวกันเฮ้ยฉันก็มีดั้งแล้วนะเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่
อันนี้
ส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่คิดหลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่รักษาแบบ หน้าเดิมเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็บอกว่า
อ๋อ
ใช่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมมากเพียงแต่ว่า
ครับ
ทำให้ดูเด็กลงและยุคนี้เราก็ต้องเข้ากับยุคสมัยเนาะ
เอออันนี้มันพอใจหรือยังพี่หรือเราต้องมีไปเสริมไปจิ้มไปอะไรได้อีกเพิ่มเติมครับ
เป็นครั้งแรกที่ศัลยกรรมจริงๆ
อืม
ค่ะเป็นครั้งแรกจริงๆที่ต้องให้หมอนกลงมีดซึ่งพี่ถอยจมูกใหม่เลยค่ะโดยฝีมือหมอนกนะคะเนี่ยก็เลยทำให้แบบมั่นใจขึ้นค่ะหน้าผาก
อ๋อ
ค่ะหน้าผากก็
อ๋อ
โหนกนูนขึ้นทำให้ดูเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพี่ก็เพิ่งทำได้แค่2
ครับ
เดือนกว่า
อืม
นะคะได้ขนาดนี้แต่คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวจะเหลา
จะรออีก
จะเหลาจะต้องให้มันเข้าที่ก่อนแล้ววัน
เราตรงไหนพี่
เห็นคุณหมอบอกว่าอาจจะต้องใส่ พวกไขมันเพื่อให้หน้าเปล่งขึ้นลดค่ะด้วยวัย50
อ๋ออิ่มขึ้น
กว่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องช่วยในเรื่องของฝ้าเรื่องผิวหน้าที่มันชุ่มชื้นมันเปล่งปลั่งมันเงาเหมือนวัยรุ่นมันทำให้หน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องไปในจุดที่สกรีนตรงนั้นมากกว่า
แต่เราจะดูแลหน้าอย่างเดียวไม่ได้อย่างอื่นเราดูบำรุงหรือว่ามีเคล็ดลับดูแลตัวเองทั้งภายนอกภายในหุ่น
ดูแลด้วยไหมครับ หุ่นเหินอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผิวหนัง
ค่ะนิดนึงค่ะเรื่องหุ่นเรื่องสรีระแน่นอนคนอายุมากเนาะมันจะแบบ อ้วนโดยไม่รู้ตัวอ้วนเองเนื้อจะแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ออกกำลังกาย ค่ะควบคุมอาหารและออกกำลังกายโดยเฉพาะพี่เป็นหลายโรคนะคะทั้งมะเร็งเม็ดเลือดขาวทั้งไตทั้ง SLE ก็เลย แน่นอนเราคุมอาหารอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว ก็มีออกกำลังกายเล็กน้อยค่ะเท่าที่ร่างกายรับได้
อย่างตอนนี้สุขภาพพี่เอ๋เป็นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นเยอะเลยด้วยสุขภาพจิตที่ดีด้วยอะค่ะใช้ธรรมะบำบัดด้วยแล้วก็ใช้ ธรรมชาติเวลาเราไป กางเต็นท์อยู่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่ต้องเหมือนเมื่อก่อนว่าฉันต้องขับรถที่แบบ โน่นนี่นั่นต้องใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
แล้วงานในวงการล่ะคะตอนนี้พี่เอ๋ยังรับอยู่ไหมคะหรือว่ามีงานอะไรยังไงบ้าง
ยังมีอยู่ไหมครับ
ก็ยังมีอยู่ก็ยังมีเข้ามาบ้างเรื่องถ่ายแบบเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ยังไม่ค่อยรับอยากให้ ละครยังไม่ค่อยรับอะค่ะอยากให้ ร่างกายพร้อมกว่านี้มันเราถ่ายละครไปแล้วเราพักผ่อนน้อยบางทีอาจจะแบบ ทำให้โรคมัน active ขึ้นมาพี่อาจจะแบบต้องเป็นภาระคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง ถ้าต้องเป็นภาระกองถ่ายหรือทำให้คนอื่นต้
เราก็ไม่อยากมี
องเสียหายใช่ ใช่
แต่ก็มีติดต่ออะไรเข้ามาเรื่อยๆ
มีติดต่อเข้ามาแต่ถ้าเป็นละครสั้นหรือเป็นซีรีส์ค่ะอะไรอย่างนี้
ซีรีส์
ก็จะรับมีงานถ่ายแบบเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นวิทยากรเกี่ยวกับกา
ทำงาน
รแชร์ประสบการณ์เรื่องสุขภาพ
อ๋อเฮลตี้
ค่ะเรื่องใช่เรื่องการดูแลสุขภาพเรื่องการพักผ่อนเรื่องการทานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ ตรงนั้นซะมากกว่าค่ะ
พี่เอ๋เดี๋ยวขอถามอีกนิดนึงนะเหมือนช่วงนี้คนที่อายุประมาณแบบวัยพี่เอ๋ไปแล้วที่เขาทำศัลยกรรมอะไรเงี้ยเขามีการมีเคล็ดลับหรือว่าดูแลตัวเองเนี่ยบางทีหน้าตึงแต่ว่าผิวตรง
ค่ะ
เดี๋ยว
คอหย่อน
อื่นมัน
มันหย่อนมันเหี่ยว
ไม่สมดุลกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นก็เยอะไป อันนั้นก็เยอะไปพี่ว่ามันอยู่ที่วัยด้วยค่ะเหมือนเรา50กว่าเราก็ทำได้แค่ ดึงหน้ารอยเหี่ยวย่นนิดนึงแต่ไม่ใช่ดึงจนตึงแล้วคอมัน สองอย่างที่พี่เชื่อว่าจะทำยังไงมันก็ไม่ตึงได้ก็คือหลังมือ
หลังมือ
ค่ะและคอ
คอ
ค่ะหน้าดึงได้ อย่างพี่อย่างนี้หมอนกเขาก็ หมอนกท่านใส่จมูกด้วยการโอเพนค่ะเปิดแผลด้วยการใส่ หน้าผาก ใส่เป็นซิลิโคนก็ทำให้หน้ามันแล้วก็ดึงหน้าก็ทำให้หน้าแบบว่าดูเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องร้อยเข้าที่แล้วอาจจะฉีดไขมันเพิ่มใช่ค่ะ
ฉีดไขมันเพิ่มเติมให้มันฟูขึ้น
พี่คิดว่า ยุคนี้การศัลยกรรมน่าจะเป็นเรื่องที่
เปิดโอเพนแล้ว
ธรรมดามากๆใช่ ก็สังคมยอมรับค่ะวงการยอมรับ
อยาก
พี่คิดว่าใช่เรื่องความสวยงามมันเป็นเรื่องการสร้างความมั่นใจให้กับ บุคคลนั้นๆที่กล้าที่จะแบบว่าฉันสวยนะฉันมั่นใจนะ อะไรอย่างนี้
แล้วก็อยากให้
แล้วด้วย
พี่เอฝากธุรกิจตอนนี้มี
ใช่ค่ะตอนนี้พี่ไปอยู่เชียงใหม่เป็นหลักใช่ค่ะพี่ไปทำสนามโกคาร์ท
เชียงใหม่ครับ ครับ
ค่ะก็ฝากถึง FC ด้วยนะคะใครเที่ยวเชียงใหม่หน้าหนาวนี้ก็
ไปขับกันได้
แวะไปหาพี่ ที่สนามโกคาร์ทอันซ่าโกคาร์ทนะคะก็เป็นอยู่ตรงสี่แยกราชพฤกษ์ก่อนที่เราจะขึ้นวัดดอยคำไปสักการะหลวงพ่อทันใจก็แวะที่สนามพี่ก่อนได้
ครับ ครับ ไปขับไปเล่นกันได้เนาะโอ
นะคะ
เคครับขอบคุณพี่เอครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอภาพนิ่งกล้อง
จบไปแล้วนะเธอ
กลางนี้นะคะ
โทษนะคะ
กล้องกลางกล้องนี้นะคะ
2 3